สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะทำความรู้จักกับคอร์สการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP นะครับด้วยตัวเองทำไมต้องใช้ PHP นะครับ PHP นั้นเป็นภาษาที่เป็นลักษณะของการทำงานบนตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งบนตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลลง Database ได้นะครับ PHP ก็จะทำงานด้วยการรับ Request จากผู้ใช้งานหรือว่า Client ต่างๆนะครับที่โลกอินเทอร์เน็ตผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Firefox นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาอย่างเว็บเราเราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเข้าฐานข้อมูลได้นั่นเองนะครับ ให้บริการในลักษณะของ Server Side Script ซึ่ง PHP ครับก็ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็ยังมีการใช้ PHP อยู่บนเว็บไซต์ต่างๆจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์นะครับ เว็บไซต์ที่ให้บริการข้อมูลทางด้านต่างๆ ที่มีฐานข้อมูลนะครับ ก็จะนิยมใช้ ซึ่งในคอร์สนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Client Server นะครับในรูปแบบของเว็บไซต์ที่ให้บริการบนอินเทอร์เน็ต มีการทำความรู้จักการติดตั้งเครื่องมือต่างๆ แล้วก็จำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้สามารถที่จะทำงานแบบเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ คือมี Database ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ แล้วก็เรียกใช้งานผ่านทางเว็บ Client ได้ จากนั้นเราก็จะทำการเริ่มทดลองทำความรู้จักกับ Server Side Script เรียนรู้โครงสร้างพื้นฐานของตัว PHP ว่ารูปแบบหน้าตาการเขียนเป็นยังไง การรันตัว PHP เป็นยังไงนะครับ จากนั้นก็จะทำความรู้จักกับกลุ่ม Operator ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานนะครับของการเขียนโปรแกรมทุกๆภาษาก็จะต้องมีเรื่องของ Operator ต่างๆ ให้ใช้งานยกตัวอย่างเช่นการบวกลบคูณหาร เพิ่มค่าลบค่า ตัวนี้ครับก็จะทำความรู้จักในเรื่องของการสร้างเงื่อนไขนะครับด้วยตัว PHP เราก็ทำความรู้จักในเรื่องของการวนรอบนะครับ มีกี่แบบวนรอบแบบกำหนดค่ากับไม่กำหนดค่านะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับในตัวภาษา PHP นะครับ การเขียนโปรแกรมพื้นฐานก็จะต้องมีเรื่องของการส่งค่ารับค่า return ค่าออกไปจากตัวฟังก์ชัน ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้าเว็บนะครับ ว่าเราจะสร้างกล่องข้อมูลต่างๆอย่างไงนะครับ สร้าง checkbox drop down list ปุ่มส่งข้อมูลต่างๆ กล่องกรอกข้อมูลแล้วก็รูปแบบของตาราง ส่วนตอนที่ สามสิบสี่ ก็จะเป็นเรื่องของส่งข้อมูลจากหน้าเว็บไปยังเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีคำสั่งที่สำหรับการรับข้อมูลจากหน้าเว็บ แล้วก็เอาไปเก็บลงใน Database ได้ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของการทำความรู้จักกับตัวฐานข้อมูล MySQL นะครับ MySQL สามารถทำงานได้ทั้งแบบบนเว็บนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับภาษาคอมพิวเตอร์ตัวอื่นได้นะครับทำงานร่วมกับ Java ได้ทำงานร่วมกับภาษาคอมพิวเตอร์ได้หลายภาษา นะครับนี่จะเป็นพื้นฐานในเรื่องของการใช้ PHP กับ MySQL Database ครับก็จะมีเรื่องของการ connect เชื่อมต่อกับตัว Database นะครับแล้วการ query นะครับ query ก็คือ ส่ง คำสั่งไปยังตัว Database ไม่ว่าจะเป็นการ insert ข้อมูลเข้าไป หรือว่าต้องการลบข้อมูลที่ตารางไหน table ไหนนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ การทำงานพื้นฐานกับ Database ไม่ว่าจะเป็นการ select ข้อมูลออกมา แล้วก็แสดงข้อมูลบนหน้าเว็บนะครับมีรูปแบบยังไงบ้าง รวมทั้ง ในเรื่องของ Session แล้วก็ Cookie นะครับ แล้วก็จะเป็นเวิร์กช็อปของการทำงานกับระบบ Member นะครับว่าระบบ Member พื้นฐานเมื่อสร้างหน้าล็อกอินแล้ว นะครับ ทำงานกับ Session ยังไงนะครับ เข้าไป select ข้อมูลในฐานข้อมูล เช็ค user password มีอยู่หรือเปล่าอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นการ ล็อกอินเข้าไปในฐานะของ user เพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลของสมาชิก เราก็จะมีการทำหน้าเว็บสำหรับการแก้ไขข้อมูลของสมาชิก รวมทั้งมีการอัปเดตข้อมูล เราก็จะทำการนำข้อมูลที่แก้ไขไปอัปเดตในฐานข้อมูล รวมทั้งการ เปลี่ยน password นะครับ หรือว่าล็อกอินล็อกเอาท์เข้าไปในหน้าอีเมลเมื่อลืม password นะครับ และในตอนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการ สรุปฟังก์ชันทางด้านอื่นๆนะครับ ที่สามารถจะเป็นพื้นฐานไปศึกษา PHP ระดับสูงต่อไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการอัปโหลดไฟล์เข้าไปในตัวเว็บโฮสติ้งเพื่อจะให้ออนไลน์จริง และนี่ก็คือ คอร์สของตัว PHP นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มขอบคุณครับ